มะนาวเมื่อใช้แล้วเหลือแต่เปลือกแบบนี้มีประโยชน์อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ประโยชน์จากเปลือกมะนาว เราอย่าทิ้งเด็ดขาดเปลือกมะนาว และมะนาวที่เราใช้แล้วจะเหลือเปลือกแบบนี้ มีประโยชน์มากเลยนะครับ อย่าทิ้งใช้อะไรได้บ้างตามมาดูกันเลยครับ มีดทำครัวสแตนเลสสกปรกลองใช้เปลือกมะนาวที่เราใช้แล้วขัดถูเลยครับ กรดและความเปรี้ยวจะช่วยให้มีดสแตนเลสนะครับ เงาวับและคมเหมือนเดิมเลยครับ เห็นคราบดำๆไหมครับคราบดำๆพวกนี้นะครับเกิดจากกรดและความเปรี้ยวกัดออกจากมีดเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะใช้ผ้าสะอาดๆนะครับเช็ดให้ดูเห็นไหมครับ มีดจะเงามาก ระวังบาดมือนะครับมีดจะคมมากเช่นกันเลยครับ เห็นไหมครับ มีดจะเงาวับเลยครับแสดงว่าการใช้เปลือกมะนาวได้ผลในการทำความสะอาดมีดที่สกปรกนะครับนี่คือหลอดพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มีดที่ทำความสะอาดด้วยเปลือกของมะนาวนะครับลองตัดดูเดี๋ยวดูนะครับว่ามีดจะยังมีความคมหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับหลอดพลาสติกขาดอย่างง่ายดายและนี่คือวิธีการใช้เปลือกมะนาวนะครับทำความสะอาดมีดแต่มีดก็ยังคมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เปลือกมะนาวนะครับทำความสะอาดเขียงให้ดูนะครับ เขียงที่มีความสกปรกนะครับ เราใช้มานานเขียงจะสกปรกมากและมีความดำมากนะครับเราใช้เปลือกมะนาวนะครับขัดถูเลยครับ เปลือกมะนาวที่เราใช้แล้วหรือมะนาวที่เราใช้แล้วจะเหลือแต่เปลือกนะครับเรานำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับเราอย่าไปทิ้งเด็ดขาด นี่ครับ เราใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับสำหรับมะนาวนะครับ นี่ครับขัดถูไปเลยครับเพราะว่าเปลือกมะนาวหรือว่ามะนาวนะครับจะมีความเป็นกรดความเปรี้ยวมากจึงทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับการใช้เปลือกมะนาวที่ใช้แล้วนะครับนำมาทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยครับมีดเขียงหรือภาชนะต่างๆที่ในบ้านเรานะครับความเปรี้ยวและความเป็นกรดของมะนาวนะครับจะช่วยทำความสะอาดให้สะอาดมากขึ้นเดี๋ยวผมจะลองใช้ผ้าสะอาดๆนะครับเช็ดเขียงให้ดูนะครับ นี่ครับเขียงของเราจะสะอาดมากขึ้นปราศจากสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆเลยครับ